สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาสาธิตการถักกุหลาบดอกบานนะคะ ลักษณะอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ ใช้ทั้งหมด 11 กลีบนะคะ ถ้าดอกบานขนาดนี้ อันนี้ดอกกลางนะคะ ขนาดกลาง ใช้7กลีบ อันนี้ขนาดเล็กสาธิตไปแล้วนะคะว่า วิธีการถักยังไง ใช้ทั้งหมด4กลีบ ในดอกบานอย่างนี้นะคะ เราสามารถดัดแปลงได้เป็น3ขนาด คือบานอย่างนี้ ดอกกลางแล้วก็ดอกเล็กอย่างนี้นะคะ หรือเราจะทำดอกใหญ่กว่าดอกนี้ก็ได้ คือเพิ่มจำนวนกลีบ คือลักษณะจะเป็นอย่างนี้ โทษทีนะคะ อย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราจะเพิ่มจำนวนกลีบขึ้นก็ได้ ถ้าเราอยากจะได้ดอกใหญ่ หรืออยากจะได้ดอกเล็ก สามารถดัดแปลงได้ค่ะ หลายขนาด เห็นไหมคะ อันนี้ไซส์กลาง จากตรงนี้3กลีบ เราจะใช้เป็น4กลีบ 1 2 3 4 อย่างนี้นะคะ แล้วถ้าเราจะประยุกต์หรือเราอยากได้ดอกขนาดไหนนะคะ ค่ะ โทษนะคะ ขอปรับกล้องแป๊บนึง สำหรับดอกบานก็บอกไปแล้วนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด 11 กลีบ ก็คือชั้นแรกกับชั้นที่2 ใช้4กลีบ ชั้นแรกกลีบหนึ่ง ชั้นที่2อีก3กลีบ แต่แพทอันเดียวกันนะคะ ชั้นที่3 3กลีบ ชั้นที่4 4กลีบ ลักษณะนี้นะคะ ถ้าเราอยากจะได้ดอกเล็ก เราก็ถักแค่4กลีบอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ ถ้าอยากจะได้ดอกกลาง เราก็ถัก7กลีบอย่างนี้ หรือถ้าจะเอาดอกบานก็ 11กลีบ กลีบ A4 กลีบ A4 นะคะ ชั้นแรกกับชั้นที่2 เราจะใช้เป็นกลีบ A กลีบ B 3 กลีบ C 4 เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกลีบ A นะคะ กลีบ A นี่เราสาธิตไปแล้วนะคะในคลิปวิดีโอที่แล้วแต่จะมาสาธิตอีกครั้งวันนี้ เรามาเริ่มกันเลยนะคะอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์เข็มใช้ 1.5 มิล กรรไกร ไหมพรม แล้วแต่เพื่อนๆนะคะว่าจะใช้ยี่ห้ออะไรใช้ได้ทุกยี่ห้อ แต่แนะนำว่า ถ้าเพื่อนๆใช้ยี่ห้อไหน ถักกีบ ก็ใช้ยี่ห้อเดียวกันถักใบกับกีบเลี้ยงนะคะ เวลาประกอบออกมามันจะดูสวย เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มด้วยการถัก 5x ในวงกลมนะคะ แป๊บนึงนะคะขอโทษ เริ่มด้วยการถัก 5x ในวงกลม โทษนะคะ เหมือนด้ายจะพัน 1 2 3 4 5 รูดนะคะ ถัก C ผ่านในหลักแรกนะคะ โซ่ขึ้น1แถวที่2ถัก 5V 5V ก็คือ x ในหลักเดียวกันนะคะ ทั้งหมด5หลัก1 2 3 4 5 ถัก C ผ่านค่ะ โซ่ขึ้น1แถวที่3เราจะถัก 1xV ทั้งหมด5ชุด 1xV ก็คือ ถัก x 1หลักแล้วก็ v 1หลักนะคะ เดี๋ยวจะพยายามบอกไปทีละหลักนะคะเผื่อเพื่อนๆไม่ทันหรือไม่เข้าใจ 1x อุ้ยโทษค่ะ 1V 1x 1V 1x 1V รู้สึกว่าไหมจะติดกันมากเลยนะคะเนี่ย 1x 1V 1x 1V ถัก C ผ่านนะคะ แล้วก็ถักโซ่ขึ้น1แถวที่4ถัก 2xV 2xV ก็คือถัก x 2หลักแล้วก็ v 1หลักทั้งหมด5ชุดนะคะ 1x 2x 1v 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 พอครบ5ชุดนะคะ ถัก C ผ่าน ถักโซ่ขึ้น1แถวที่5นะคะ เราจะถัก 3xV 3xV ก็ x 3หลัก v 1หลักทั้งหมด5ชุดนะคะ 1x 2x 3x 1v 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 ครบ5ชุดถัก 4 ผ่านนะคะ โซ่ขึ้น1แถวที่4ถัก 4xV 4xV ก็คือ x 4 หลัก v 1 หลัก ทั้งหมด5ชุดนะคะ 1x 2x 3x 4x 1v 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 ครบ5ชุดถัก4ผ่านนะคะ โซ่1แถวที่7นะคะ เราจะถัก 11x 11x ก็คือ x 11 หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 หลักที่12ถักที2ครั้งในหลักเดียวกันนี่นะคะ แล้วก็ถัก2ที2ทีคือถักที2ถักที2หลักนะคะ นี่นะคะ1 2หลักต่อมาถักที2ครั้งในหลักเดียวกัน นะคะ หลักต่อมาถักที หลักต่อมาถักที แล้วก็หลักต่อมาถักที2ครั้งในหลักเดียวกัน แล้วเราก็จะถัก 12x 12x ก็คือ x 12 หลักนะคะจนจบแถวนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12พอจบแล้วนะคะ ถัก C ผ่าน ถักโซ่ขึ้น1แถวสุดท้ายนะคะเราจะถัก 12x 12x ก็คือ x 12 หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครบ12หลักแล้วนะคะ ต่อไปเราจะถัก F ในหลักเดียวกันทั้งหมด9หลักนะคะ F ในหลักเดียวกันนะคะ1หลัก 2 3 4 5นะคะ 6 6แล้วนะคะ 7 8หลักสุดท้ายนะคะหลักที่9นะคะ แล้วเราจะถัก 12x นะคะ x 12 หลักนะคะจนจบแถวสุดท้าย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครบ12ถัก4ผ่านนะคะ ถักโซ่ขึ้น3 1 2 3พันหัวเข็ม2ครั้ง ควักธรรมดานะคะแล้วก็ปลดออก2ครั้ง 1 2ทำทั้งหมด3ครั้งนะคะ3หลัก นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ตัด จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ ลักษณะนี้ค่ะ กลีบ A เราจะถักทั้งหมด4กลีบนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดู การ วิธีการถักกลีบกุหลาบกลีบ B กันนะคะ